โดน เฮ้ย เออโดนเยื่อนกระหม่อมไปเลยเออ รีวิว map Kamen Rider หรือ map Rider Time ใน Roblox อี พี สอง ไปดูกันเลยครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่า Kamen Rider Time เนี่ยดีมาก แบบนี้แบบคนไทยแท้ๆเลยไม่รู้มา ก็หลังจากลงที่นั่นไปผมก็ทำการ ไปทำการที่อีทีเจนนี้หน่อยนะเพราะว่า เขาเรียกตัวผมไปไม่รู้เพราะอะไรมีคนตั้งหายเลย แล้วก็ ไปดูวิธีการตามหากันเลยครับ อันดับแรกนะทุกคนมาโลกสองนะแล้วก็ ห้ามเอาอ้างมานะห้ามเอาซีโร่วันมานะมันจะถือว่ามันเราจะไม่สามารถ รับเจ้าตัวของ Kamen Rider Genm ได้นั่นเองนะฮะเราต้องหาตึกฟ้าๆนะฮะมันมีแสงอยู่หลังให้ทุกคนสังเกตให้ดีแล้วก็ทะลุเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะเขาจะเขียนไว้แล้วนะจำกัดอ้างนะฮะให้ทุกคนนะฮะมาหาที่ตัวเขานะกดที่ตัว E หรือว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ก็กดที่ Q แหละ ให้พิมพ์ว่าเอโยนะฮะ ใช่กรุณานะฮะ แล้วเป็นมาจากเขานะฮะ นี่เราก็จะได้ฮะเลยเกมมุมาแล้วนั่นเองนะ ไปดูกันเลย ทีนี้นะเราก็การเข้าตอนแรกยังไม่เจอนะฮะให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาสุดๆก่อนถ้าเจอ Kamen Rider Genm นะอ่ะ กดตรงนี้กดอนุญาต ก่อนอะไรเพื่อน เราก็จะได้เป็นเจ้าของตัว Kamen Rider Genm มานั่นเองนะฮะซึ่งมันจะมีสองหมวดนะฮะคือหมวดซอมบี้อันตรายนะฮะเห็นไหมต้องโป่งเลยนะ กับปกตินะฮะเราไปดูการแปลงร่างกันเลยฮะ
マイティアクション
นี่ในที่ไปก่อน
レベルアップ。マイティジャンプ、マイティキック、マイティアクション。
ลักษณะถือว่าดีมากเลยนะ โมเดลปั้นมาได้ดีมากๆนะข้างหลังนี่ก็ถือว่า ล่างเลเวลหนึ่งเลยทีเดียวเชียว สวย เอาไงสวยมาก ต่อไปนะฮะจะมาดู skill กัน skill โจมตีวิญญาณอะไรวะเนี่ย
マイティクリティカルストライク。
อืม skill แรกนะฮะเป็นอย่างนี้เลย skill ที่สองนะฮะ คือเขาจะใช้ตัวว่าเป็นเจ้าตัวนี้นะในการแบบ เหมือนเลื่อยอะ คือสองไวรัสวันนะ โอ้ อ่ะ skill ที่สุดท้ายถ้าไม่ตายฮะ ฮึบนี่ น่าจะประมาณนี้เลยนะฮะ
マイティクリティカルストライク。
ครับ ต่อไปเป็นร่างหมดซอมบี้อันตรายนะ ก็ตามเหมือนครั้งที่แล้วเลยมาอ้าวเยอะ ข้ามเถอะ
Dangerous Zombie.
เร็วๆคนนะ ว้า แม่งไม่มีที่ฟาร์มเลย อ่ะ skill แรก เหมือนเป็นการวิ่งไปข้างหน้านะฮะ skill ที่สองฮะ การกระโดดแล้วทิ่มลงมานะฮะ skill ที่สามอมตะอันนี้จะใช้แค่อย่างจำเป็นเช่นเลือดคนน้อยกว่าประมาณพันห้า สามารถทำได้
やはり私は不滅だ。
อุ้ย เป็นการเพิ่มพลังให้กับเราไปชั่วคราวค่ะแล้วก็ทำให้เราเรียน skill แล้วก็การเดินวิ่งเร็วขึ้นนะโหดมากเลย skill สุดท้ายฮะ
Critical end.
อุ้ยเจ๋วนะ ถือว่าผมใช้ได้นะสำหรับร่างนี้นะ ต้องจำได้ว่าจะมาเอาตอนอัปเดตช่วงตอนนั้นยังเป็นโหมดร่างไม่ใช่เลย โลกเออคลาสสิกคลาสสิกตอนนั้นเลย ที่ตอนนั้นเราบอกเขายังไม่แบบล็อกแชทอะไรขนาดเนี้ย โอเคงั้นต่อไปเรามาดูฉาก ที่เราเลยจะไปทดสอบ เจ้าตัวเกมของเราดีกว่าครับไปดูกันเลยนะครับ เอาละทุกคนเราเจอคู่อริกันแล้วนะฮะ
Mighty Action X!
เลยมา
Mighty Jump! Mighty Kick! Mighty Action X! Mighty Critical Strike!
โอ้ โอ้ยเฮีย โอ้ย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 โดน double โดน double
ジョーカーマキシマムドライマイティクリティカルストライク。
โอ้ยโอ้ย
マイティクリティカルフィニッシュ。マイティクリティカルストライク。
โอ้โอ้ ว้าวมันวิ่งมันวิ่งวิ่ง โดนโอ้เออ โดน
マイティクリティカルストライク。ジョーカーマキシマムドライブ。
มา
Dangerous Zombie.
โอ้
Danger, danger! This crisis dangerous zombie.
ไป ตุ มาแล้วมาแล้ว โอ้ดาบใจสั่น โอ้ย ทำไมมันสู้ไม่ได้เลย โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มาตะ
やはり私は不滅だ。
อุ้ยไป ไว้ไว้ไว้ไม่โดนไม่โดน หัวหัว ผมว่าผมควรจัดการ Kamen Rider แม็กก่อนแล้ววะตอนเนี้ยเพราะว่าตอนนี้มันรำคาญมากเลย เฮ้ย แตกไปหนึ่ง เอาโดนเต็มๆนะจังหวะนี้โดนเต็มๆครับ เออ โน
マイティクリティカルストライク。
อ้าวคืนล่างเว้ย ไปไหนหนุ่ม ไอ้ยมันวิ่งหนีวะทุกคน หวายไม่โดนเลย มาดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้แล้วว่าแพ้แล้วพาแล้วทุกคนเนาะ เนี่ยเขาเล่นอะไรไม่รู้ครับ เอามาสิเร็ว
マイティクリティカルストライク。マイティクリティカルフィニッシュ。
โอ้ย ปุ๊บ ไปเดี๋ยวเพื่อนไปเร็วลงมา <laughs> เว้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเว้ย เว้ย
マイティクリティカルストライク。マイティクリティカルフィニッシュ。
โดนโคตรไกลทุกคน โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่งเลยโอ้ยโอ้ยจะจะจะหาย แล้วพวกผมไม่รู้เหรอ
マイティクリティカルストライク。
เออโดนเยื่อกระหม่อมไปเลยเออ
ガッチャンダッシュ。
ขอ จบคลิปแล้วบ๊ายบาย